ฉันชอบยืมนาฬิกาเพื่อน ยืมแล้วเพื่อนฉันก็ตาย ฉันเลยเก็บนาฬิกาเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งแทนใจและเพราะอะไรเบิ่งแยงน้องฉันมันเป็นคนชอบแป้ง น้องฉันเคยทำงานส่งแป้งจากแถวพระประ
NEIX
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Day Sky ครับผม ท่านผู้ชมครับ พอดีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพิ่งส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมเมื่อตะกี้นี่เอง บอกว่าอยากให้ผมทำ reaction แล้วก็ดูคลิปนี้ ผมก็เลยให้มันส่งมา ครั้งแรกที่ผมอ่านชื่อลำซิ่งปลดแอกให้มันจบที่รุ่นเรา เฮ้ยลำซิ่งปลดแอก มีด้วยเหรอ อันนี้ของพี่กูแคนนะครับ เป็นคนร้องขึ้นมา แล้วก็ท่านผู้ชมลองคิดภาพดู ผมเพิ่ง reaction ปฏิรูปไปมันก็จะเป็นแบบแนวแรปแรปเปอร์อะไรเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้มาเป็นลำซิ่งปลดแอกเฮ้ยผมตื่นเต้นมากๆเลย ผมอยากรู้ว่ามันจะออกมาแบบแนวไหน ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยครับ แต่ว่าผมก็กั้นไว้ว่ายังไม่เปิดดูยังไม่เปิดดู แล้วมา reaction ดูดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดดูก่อนตอนที่เรา reaction แล้วมันจะไม่เป็นธรรมชาติในการ react นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากเลย โอเคครับ ไปเลยครับ โอ้
ยุคที่คนถือกดขี่ด้วยอำนาจของคนพาลยุคข้าราชการรับเงินเดือนอยู่ใส่ซาดยุคโควิดแพร่ระบาดที่คนย่านปานผียุคประเทศกูมีแต่กูเว้าหยังบ่ได้
มาแบบ เฮ้ย เฮ้ย
ยุคผู้หลักผู้ใหญ่ใต้โตเด็กฝากยุคความดีมาอยู่ปากบ่ได้อยู่การกระทำยุคที่มีผู้นำเปลี่ยนตาหักคือจังคุยยุคคนดวงซวยเลขสิซื้อกระถือกลอก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เลขตัวใดสิออกกระถือเขาลอกไปเป็นไปลายต่างยุครับสื่อขายของห่างตั้งอยู่ข้างกองทัพเรือยุครถถังหินบักเขือเหือดำน้ำเข้ามา
เออ เฮ้ย
ยุคนั้นละยุคนักเรียนนักศึกษากับทั้งประชาชนที่รวมจับมือกันสร้างสรรค์ประเทศน้ำผาเมืองบ้านเปลี่ยนแปลงไทยเฮาให้นั่นเด้อละให้เบิดยุคคนเฒ่าสุมกินบ้านผ่านเมืองสุมเปลืองภาษีสุมคนอับปีเดลสารมนุษย์ลำนั้นเด้อละลำให้ประยุทธ์ฟังเล่นเนาะเอาลำนั้นเด้อละลำให้ประยุทธ์ได้ฟังเล่นเนาะเอาเป็นโบลักสีขาวสามนิ้วออกยาวโอ้ยนั่นนะ
โอ้โฮ สุดยอด เฮ้ย โอ้โฮ
นั่นเด้อ
โอ้โฮ โอ้โฮ ฟ้อนใส่ได้ไหมครับแบบนี้ <chuckles> อันนี้คือถ่ายจากสถานที่จริงเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
เอาละนี่ฟ้อนสามนิ้วกะลำลองส่งเสียงฟ้อนสามนิ้วเสผู้รักสีขาวลำทางยาวสู่ฝั่งนอปาทุกส่วนหน้าหมู่ไทยเฮาน้องพี่มาโฮมกันมือนี่เป็นผู้รักสีขา
โอ้โห โอ้
ว
โห สุดยอด
ผูกบัวให้เรื่องแล้วอาปีผูกบัวให้ประเทศกูมีศักดิ์ศรีในกะลาลาหลังมาดมกาวตื่นตอนเช้าดมกาวในกะลา
โอ้โห
มาผู้ออกพลังประชามาให้ทหารมอมกาวในกะลาแลนที่แสนจำปีมันคงสุขียิ่งใหญ่ในกะลา
เป็นแบบแนวหมอลำซิ่งแบบเต็มตัวเลยนะครับ โอ้โห ลำใส่แคนด้วย เสียงพิณเสียงแคนนี่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานอยู่แล้วนะครับ โอ้โห อันนี้พี่ครูแคนนะครับ เป็นศิลปิน เหมือนกันนะครับ
เอาละนี่ละสิลำสามนิ้วลำสามนิ้วสิบ่พรเข็มไหมสิลำไป ไวไวไปไวไวบ่ได้พรทางโค้งสิไปต่ำไผตายความลำข่อยนอโอ้ยเดนอสิต่ำไผตายลำสนแล้วตนข่อยสิค่อยหนีว่าทอนี้กะสิลำสมไผว่าทอนี้กะสิลำสมไผสิไปเบิ่งเสือดำมันกะบ่ยังแล้วแนวว่าเสือถือปืนเลยกายพันเกิดไม่เป็นเสือดำห้องให้กินแซ่บก็มา
โอ้ สนุกมากเลยนะครับ ร้องแบบสนุกมาก
ฉันชอบยืมนาฬิกาเพื่อนยืมแล้วเพื่อนฉันก็ตายฉันเลยเก็บนาฬิกาเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งแทนใจและเพราะอะไรเบิ่งแยงน้องฉันมันเป็นคนชอบแป้งน้องฉันเคยทำงานส่งแป้งจากแถวพระประแดงจนฮอดออสเตรเลียมักแป้งแล้วเอาคักเอาเลียมักแป้งแล้วเอาคักเอาเลียอยู่บ้านกับเมียสิมีแป้งติดดังน้องอีกคนน่ะโง่คักกว่าหมู่ให้มันไปอยู่แถวศึกษาธิการชอบนกหวีดและชอบกินของหวานชอบนกหวีดและชอบกินของหวานเดี๋ยวนี้เป็นขวัญใจของน้องนักเรี
ออสเตรเลีย โอ้โห
ยน
แน่นอนมากเลยอะ
ขอมอบของรับนี้ให้กับรัฐมนตรีหัวควย กาลกินี่นอกจากสิเป็นรัฐมนตรีแล้ว ยังมีสสครับพี่น้องครับสสหวยครัว มอบให้สสปัญญา หมอหนึ่งเพียนและกับนางหนึ่งเพียนสองคนเพียนมันได้เป็นสอสอเก่งประจบเดละแม่นสอพอเก่งแต่เฮาว่าบ่อย่าให้ข้ามันนางูแถวหน้าเกินภาษาบวกงูเกินบทบานตั้งงูก็เห็นแล้วในแหนงป่านเมาแป้งอาการคักมันหนักแห้งคักกว่าเมาน้ำแข็งเราไปหาขับรถแล่นต่ำคนตายก่อกฎหมายก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องในศาลนั้นก็มีแต่น้องแต่พี่ถือเอาหลักของเทพวิษณุกรรมเว้นใส่เป็นผู้ซองสีแถลงข้อไขให้กระจ่างให้นั่นเด้อละเนอละเด้อนั่นเด้อให้มันจางปังป่าลาแล้วอยู่ตีธรรม
มีครบเลยอ่ะ ตั้งแต่นายกลงมานะมาถึงสสเลย โอ้โห <laughs> โอ้โหคนฟ้อนใส่มันเลยอ่ะ เออใครเลือดออกก็มา โอ้โห
ทุกความเลวทรามให้มันจบที่รุ่นเราชูสามนิ้วบ่รักสีขาวเป็นสัญลักษณ์ว่าฉันมาดีฉันไม่มีปืนบ่มีรถถังเรือดำน้ำบ่มีแค่คนธรรมดาประสำนี้ฉันไม่มีบัตรข้าราชโกงฉันเป็นแค่ประชาชนธรรมดาไม่มียศศักดิ์จะมาผูกโบสีขาวมาชูสามนิ้วส่งต่อเรื่อง
โอ้ โอ้โห โคตรเพราะ <laughs>
ราว ว่าแล้วเจ้าคะเลงใส่ความลำหมอแค่นำใส่กันเนาะอายกฎหมายไทยเฮายังบังคับใส่กับคนจนคนถูกกับนักเรียนเดือละแม่นหลานลูกเล็กน้อยอนุบาลกับไว้ใส่น้ำดานผมอยู่กลางถนนไว้รีดไถคนจนหัวอ่อนชาวบ้านยุคข้าราชการมิตรสินแต่นี่เลยเป็นเวทีอาชีพเสริมนิดหน่อยพอ้ได้ขั้นละ200
โอ
500แล้วแต่เจ้าต่อได้กะต่อเอา
โอเคครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะครับถ้าใครอยากเข้าไปดู คลิปแบบเต็มๆเข้าไปดูได้นะครับพิมพ์ว่ากูแคนนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับลำซิ่งปลดแอกให้มันจบที่รุ่นเรานะครับผมก็ ยังงงๆตอนแรกเพื่อนมันส่งมาผมเพิ่ง reaction ไอ้ปฏิรูปไปไงครับแล้วก็มาเจอลำซิ่งปลดแอก ผมก็นึกภาพไม่ออกว่ามันจะออกมาแนวไหนนะครับแต่ว่าโคตรมันสนุกดีนะครับมันมีแคนมีอะไรเป็นแบบพื้นฐานของอีสานทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ